โดยสบายดี อันนี้ก็คือฝั่งไทยกับฝั่งลาวเนาะ อันนี้ก็คืออยู่เซียงแสนเนาะ โอ้ งามหลายท่านผู้ชมเห็นบ่ โอ้แม่น้ำขวางแม่น้ำของในกว้างใหญ่ขนาดเลย นี่คือ อ่า สามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมทองคำก็คือประเทศไทยแล้วก็ลาวไทยพม่านั่นเองเนาะ โอ้ ตายแล้วท่านผู้ชมเห็นบ่ เห็นบ่ท่านผู้ชม งามหลาย อันนี้คือวัดเชียงแสนนั่นเอง อำไพเนาะ เห็นบ่ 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 ดูประเทศลาว ประเทศลาว เห็นไหมประเทศลาว ไทยลาวนะครับ แม่น้ำโขง แม่น้ำโขง ว้าว สวยงามมากเลย ประเทศไทย ประเทศลาวนะครับผม ที่นี่คือเหนือสุดนะครับผมของเชียงแสน โอ้ ตายแล้วท่านผู้ชมเห็นบ่อาบน้ำง่ายๆเลย บ่ใกล้บ่ไกลอยากไปอาบน้ำง่ายๆเลย เห็นบ่ท่านผู้ชม ประเทศลาว ประเทศไทย อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง ร้านอาหาร สบายดี สบายดี ประเทศลาว ประเทศไทย สบายดี สบายดี สบายดีเด้อ สบายดี วัดนะครับผม ที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยอยู่ติดกับแม่น้ำโขง อันนี้คือร้านอาหาร ตามริมหาดหรือว่า อ้าวไม่ ตามริมโขง งามงาม อู้ งามหลาย งามขนาดเลย งามขนาด งามเอาแท้เอาว่า ตามริมฟุตฟุตบาทหรือว่าตามริมแม่น้ำโขงก็สิมีอาหารตามสั่งเนาะ เรียงแถวกันไป ตามข้างแม่น้ำ โอ้ ร้านอาหารหลายขนาดเลย ครัวลูกเทพนะครับผม โอ้โฮ ครัวเต็มปุ่มนะครับผม โอ้โฮ อาหารน่ากินมากเลย สวยงามมากครับผม สวยงามมาก รับลมชมวิวนะครับผม ไทยลาว อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผม โอ้โฮ สวยงามมาก เห็นไหมครับท่านผู้ชมเรือนะครับ